ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมรับฟังเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันมื้อนี้ย่าซิ้นเหี้ยนเพิ่นมาพี่น้องเด้อมาว่างจอกหลอกเนาะแอดมินก็เลยได้เดินทางด่วนสำหรับคืนนี้นะพี่น้องเด้อ ไปรับชมรับฟังนำกันย่าซิ้นเหี้ยนผู้นี้ก็เคยมาที่หนึงแล้วเนาะพี่น้อง แต่งวดนี้เพิ่นลงมาอ่ากระทันหันเนาะบ่ได้บอกแจ้งแถลงข่าว แต่ว่าก็บ่ให้พลาดช็อตเด็ดเด้อพี่น้องเด้อไปรับชมรับฟังงวดนี้เพิ่นให้เพิ่นว่าซื้อน้อยได้น้อยซื้อหลายได้หลายเนาะพี่น้องพิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปรับชมบรรยากาศกันครับ
อืมนิมนต์เนอะเจ้าค่ะเอ้ยนิมนต์มาปลดมาผายนี่แล้วบัด
จะเอาหยัง
เจ้าหยังโอ้ยก็อยากได้ตัวดีแหละครับ แม่จินเฮียนเอ้ยอ่าอยาก
นับได้บ่อยู่นั่นน่ะ
ฮะ
ให้นับหม้องที่จุดธูปอยู่
โอ้เอามามาใส่สีนับบาทนี่
อยู่กะละมัง
ห้ามจับเด้อห้ามจับนะเอา
ให้นับเบิ่งว่ามันมีจัก
ให้นับบ่ให้จับ
จักจักกำ
เออสักกรรม
อ่าให้ให้คิดไว้ แล้วก็ให้นับธูป
เออ อยู่ในใจ เออ อยู่ในใจ
นับธูปรวมหมดมันมีจัก
เออ
จักอันให้นับ
อืม
แล้วก็ให้คิดไว้เด้อแล้วบ่ต้องบอกเดี๋ยวสิบอกเอง
อ่าอ่าอ่าโอ้อืม นับ นับทูบมีจักกรรมโน่นพระเอกเขาโน่น
กำ
อืม
รวมหมดมันมีจักมีจักกำ
อ่า
แล้วก็ให้นับ มันมีจัก เขาเอิ้นหยังนะจักเล่ม
เออ
เออให้รวม
จากก้านก็ได้จากเล่มก็ได้เออแต่ว่า อันนั้นมันเป็นกรรมละกันนั่นอืมจดไว้นะเดี๋ยวจะลืมมันนะ
ไม่ลืมหรอก
อืมเสียงเดี๋ยวก็ลืมอีก
มั่นใจนะ
เออ
อืม
ไปจดไปจดไปจดบอกว่าจดก็จด เดี๋ยวก็ลืมอีก เขาขึ้นถามมาหาเฮงเนี่ยโดนมาแล้วเนี่ย ลืมเลยบ่ะอืม
ที่จุด
กระดาษที่มหาเฮงนี่
ที่จุดที่ซับไอเสียบไว้น่ะ
อ่า
มันมีเท่าใดแต่ก็ให้นับ
นี่กระดาษอยู่ที่มหาเฮงเนี่ย
นับว่ามีจัก มีจักอัน จักเล่มอยู่ในน่ะ
จักเล่ม
เอาร่วมกัน
อ่าแล้วจักเล่มจดไว้ เออ แล้วก็จักกรรมนั่นก็เขียนไว้พร้อมนะอ่าจักกรรมนั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับในใจ
อืมโอ้ในใจนี่มันดังเนาะ
ไผกันแน่สิถือก็กัน
อืมเอานับแม่ นับในใจ
แค่
อืม
บอกทีเดียวคือจบมื้อนี้
อ่า
บ่มีหลายเทื่อ
เออ บัดนี้นับจบแล้วเจ้าแม่เอ้ยบัดนี้จะถามแล้วบัดนี้มันจะถูกบ่ล่ะอ่าที่เขานับนั่นน่ะ
เดี๋ยวให้ฮอดก่อน
อ่า
มั่นใจไป
มั่นใจละแม่นบ่ครับก็ครับดิ
ครับครับ
เออโอ้ยไปพยักหน้านั่นมันแม่นมนุษย์กบเนาะ
ที่ปักถูกเมื่อกี้มีเจ็ด
เจ็ด
มีเจ็ด
แล้วก็ได้จักการ
แล้วก็ ก้านมีอยู่หกสิบสามก้าน
อืมแม่นบ่
มีอยู่หกสิบสามก้าน
เออหกสิบสามแล้วพันนี่
มีอยู่
วงกลมไว้ดิ
มีอยู่เจ็ดกรัมเนาะ
อืมเจ็ดกรัม
หกสิบสามก้านรวมหมด
อืมหกสิบสามก้าน
สามก้าน
แม่นบ่หรือบ่แม่น
โมเมนโมเมน
ให้นับเบิ่งดีๆ
เท่าไหร่เออนับเบิ่งดีๆ
ธูปหนึ่งกำหนึ่งมันมีเก่าเด้
อืม เออ อืมเนี่ยมันจะถูกตีกับงานนี่เนาะเจ้าเจ้าแม่ว่าจะก้านนะแม่หก
หกสิบสามก้าน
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 เจ็ดกรัม
โมเมน
หืม
โมเมนโมเมน
เท่าไรบ้านเนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
รายงาน เจ็ดสิบ
เออ
โอ้ เป๊ะเลยเจ็ดสิบอ้าวแม่ว่าไงบัดนี่ถูกบอสเจ็ดสิบถ้าหกสิบสามก็หกสิบสามไม่อย่าไปเถียงดิบัดนี้อืมหกสิบสามก็หกสิบสามอย่าไปเถียง
อืม
เจ้าโอน
อืม รู้แก่ใจไง ปัจจัตตังเวทิตโพนะ เอาปปากเลยเว้ยผู้อยู่ข้างหลังอยู่มืดๆมาเว่ามาจาบางทีอืม
มาถามเจ้าแม่เพิ่นแห
เออมา
เออ มา
น่
ถามแม่ผู้
ถามย้ายเสื้อ
อยากได้ว่า
ใดเคย
มานี่
โชคอ่ะ
ถาม
เออเออโอ
อยากได้โชคไหมค้รับ
ย เอาเสื้อมา
เนาะ
มาถามมาถาม
มา
ล่าถอยโต๊ะ
เก้า
นานๆเจ้าแม่เพิ่นจะมาเด้อ
ออกให้พ่อใหญ่หน่อยลูกอ่า โน่นโน่นไปอยู่ข้างหลังโน่นโน่นโน่นอ่า
เนาะ อยากได้โชคได้ลาภต้องมา
ก็มาอีกเสื้อนี่
เพิ่นอุตส่าห์มาเนาะ
ไปนั่งอยู่ไกลลิบ
เดี๋ยวข่อยบอกแล้วเด้อข่อยเอาให้เจ้านั่น
อ่า
ฮะ
เจ็ดหกสามเท่านั้น
อ่าเจ็ดหกสาม
เจ็ดหก
แต่ว่า
ก็อืม
สาม
พ่อใหญ่นั่นบอกว่าเจ็ดสิบจ้ะแล้วแต่จะเอา
อืม อืม
อ๋อ
เจ็ดหกสามโอ้
โอ้ที่แน่ๆมีเจ็ดกรรมอยู่เนาะ
อืมอืม
เจ็ดกรรม
เป๊ะเลยยังวะ
เจ้าแม่ว่าหกสิบสามกัน
เขียนเขียนไปนะแม่ว่าอะไรฮะเมื่อกี้ลืมไปละเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
แม่ซิงเฮียนแล้วว่ายังไง
เจ็ด
จำ
หกสาม
เออเจ็ดหกสามเขียนไปนะ
เพิ่นให้แล้วเจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามเออเดี๋ยวเปิด
เนาะ
อันอัน
เปิดเปิดที่เปิดที่แม่
บุรีบุรีบุรี
เปิดที่แม่เปิดที่
มาเปิดเปิดบุรี
ว่าสิไปว่าเสียคือไป
เจ็ดสุ
อ๋อ
บ่กินฮอดบ่ไม่สิไปเถอะ
อืม
กินเบิดแล้ว
นั่นนั่นนั่นมาเปิดเหล้านี่นั่นเปิดเหล้าลิ้นเหล้าสักหน่อยนึงอืมนั่นแหละเปิด
ถามว่ามีใบคิดฮอดบ่เขาไง
โอ้
ลูกช้างลูกม้าจะได้ไปกุ่งหวยอยู่ไกลๆเว้ย
นี่วันกินฮอดสำนักบ่เจ้าแม่เอ้ย
อืมถามก็ถามไหม
เออ
กินยังไงล่ะครับ
จะได้มาเยี่ยมมายามอยู่บ่นี่
เกี่ยวเลย
จะพาเจริญรุ่งเรืองไปหน้าบ่
รวยบ่ที
อ่า
ข่อยบอกเลยมือสุนันสิบสามแต่ว่าเจ้าบ่กลับเองอะ
เออ
เด้อเนี่ย
อ่าเอาอันน้ำแดงน้ำแดงให้แม่ น้ำแดง
บุรี
บุหรี่น้ำแดง เอาอันโจกมาอีกที่ละไปไหนล่ะ
มาดีมาดีเยี่ยมมา
อัน เอาโจกมาโจกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโจก
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมมา
แก้วกินน้ำ
อยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเออนั่นน่ะเอามาโลด
มาเลย
เอามาเอามา
เออเออได้กลับมา
เอามาด่วนๆ
เร็ว
พอพอพอเออให้ให้
เออน้ำแดงเนี่ย
เออลูกช้างลูกม้าก็อยู่ไกลโพดเว้ยอ่า
มีนางหยังถาม
ถามถาม
เออ เลขสองตัวล่างละครับ บาทนี้นะอยากได้สองตัวล่างนี่นะ
ต้นตัวเราเราก็บอกแล้วเด้เมื่อกี้
เอาเมื่อกี้สามตัวบอกแม่นบอก
แม่นแล้วพ่อใหญ่น่ะบอกเมื่อกี้
อ๋อ
ๆเออเลยเลย
เจ็ดศูนย์
อยากให้อั่นอยากให้เจ้าแม่บอกแม่จ้า
โอ้เจ็ดศูนย์ อืม
ที่เราให้เรานับ อ่า เราก็บอกว่าเจ็ดศูนย์
จ้า
อ่าเจ็ดศูนย์
แต่ว่าของของข่อยนั่นน่ะ
อืม
อ่า
เจ็ดหกสาม
เจ็ด หกสาม
เจ็ดหกสาม
อืมเจ็ดเขียนเขียนมาหาเฮงอันผู้นั้นบอกเป็นนะเบิ่งสถานการณ์แล้ว
อ๋อ เนาะ แต่ว่าผู้เพนนับเพิ่นว่าได้เจ็ดสิบ
อืม
เพราะว่ามันมีเก่าเด้กำหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อืม
มันมีเก่าดอกเด้
เออ
อื ม
แต่ว่าเรานับหนึ่งคือว่าได้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อ่า
อ่าเจ็ดสิบเนี่ยให้เป็นล่างไปเลย
โอ้
โอ้
ครับผม
แต่ว่าบนน่ะก็คือเจ็ดหกสาม
บนเจ็ดหกสาม
จำไม่ที่ผมบอก
เออ นี่บัตรนี่จะให้เอาลูกชายนะบัตรนี่อะอะมาหาเฮงส่งให้เจ้าแม่ เอาเจ้าแม่มาตอบออกมานี่อะมาหาเฮงเป็นผู้ให้นะเนี่ยบาทนี่เจ้าแม่เอ้ยนี่
อยู่ใต้
รถรถอะไรเนาะบาทนี่อ่า
อืม
สีกา
เออนั่น อันนี้จากใจผู้ให้นะเนี่ยอ่า
เอาเจ้าแม่
อ่าสาธุให้ได้อานิสงส์หลายๆเจริญเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเนอะ
เอา
อยู่สามารถไก่ดิ
อ่า
ขอให้
อ่า
บอกตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่เด้อ
เอาแม่รับไว้ให้เจ้าแม่เนอะบาทนี้
ยินไปซื้อเมื่อกี้
แม่รับให้เจ้าแม่เนอะวันนี้จะมีอะไรสั่งบ้างบัดนี้จะถามนี่แน่บัดนี้ เรื่องสถานที่อยู่นี่เป็นเจริญรุ่งเรืองไปหน้าบ่นี่
อาจจะได้นะ
ฮะ
อาจจะได้
อาจจะได้
แมน
คืออะ
เออ
ไม่อาจก็เอาตรงๆเอาได้เลย
เออ
เอาหาสิบหาสิบคือกันแหละ
เออห้าสิบห้าสิบ
คือว่ามันก็แล้วแต่ศรัทธาว่าจะซื้อเท่าใดสิได้หลายเท่าใดถ้าว่าเราถูกหลายเราก็ได้ให้ได้ทุกที่เราอยากได้
อืม อืม
โอ้ตัวที่เจ้าแม่ให้นี่ถือแล้วแม่นบ่เจ้าแม่
แม่น ให้ได้ถูกได้
โอ้
ซื้อไหนกันหน่อยๆดิ
ถูกน้อยก็ได้น้อย ได้หลายก็ถูกหลาย
สามตัวแล้วเนาะเจ้าแม่เนาะ
เกมเกม
ที่ไหมไหม
เอาลงมา เจ้าแม่มีอะไรสั่งละบัดนี้เจ้าแม่ชิ้นเฮี้ยนละบัดนี้ จะมีอะไรสั่งไว้บ้างบัดนี้อ่ะ
มันมีแนวสั่งแล้ว
บ่มีเนี่ย
มีแต่แม่นมีมันมีแต่บอกให้มาซื่อๆดอก
เออ แล้วโอกาสหน้าเจ้าแม่ยังจะมาให้อยู่บ่เนี่ยจะเชิญอยู่ตัวนี้เดือนต่อไปนู่นน่ะนะเดือนทัดต่อไปนู่นหลังๆนู่นมันจะเป็นอีกรอบหนึ่งหรือสองรอบเนี่ย ได้มาบอกครับเนี่ย
ไอ้ท่าด้วยรถอย่างเงี้ยมาอืม
อ่า
ถ้าว่ามันถูกนะ
อ่า
เจ้าต้องไปเอง
หืม
อืมไก่ก็ไปเลย
เอา
เจ้าต้องไปเอง บอกว่าได้
สามร้อยกิโลบ่ไก่
โอ้บอกว่าอะไรอยากให้มานี่แหละ
เจ้าต้องไปเอง
โอ้
ต้องไปเองอย่างเดียว
โอ้ขั้นถือเจ้าแม่ให้ถือสามตัวนี้ปู่ฤาษีต้องไปหาฮอดหมองได้บาทนี่
แม่น
โอ้จะไปถูกเล้ย
โอ จากร้อยกิโลเนาะบาทนี่
สามร้อย
อืม
แม่ใหญ่เขาจักอยู่ดอก เขารู้จักอยู่เขาเคยไปอยู่ ไปได้ ไปว่างไว้หม้องข้อยอยู่เลย
เออ
หลังบ้าน
เออหลังบ้าน ถ้าถูกสองตัวหรือสามตัวต้องได้ไปเองเลย
แม่นแต่ว่าขอให้ย้ำว่า กลับเอาลองเบิ่ง
อืม
แล้วก็มันเป็นตัวใดของจองกันบ่ สามเนี่ยมันก็คือแปดแล้ว
เออ โอ้สามคือแปด
หกก็คือเก้า
หกคือเก้า
เจ็ดก็คือหนึ่ง
เจ็ดก็คือหนึ่ง
คิดเอาว่าที่ซื้อตัวใดแต่ว่าที่บอกก็คือเจ็ดหกสามกับหกศูนย์กับ
เจ็ดหกสาม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ล่าง อันนี้ครับง่ายอยู่นี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นแหละ
สู้บอกสู้ก่อนข่อยก็บอกเด้ล่ะสิบสาม
เออเออบอกอยู่
สิบสามแต่ว่าเจ้าบ่ฮู้ว่ามันตัวใด
บ่รู้จักแล้วน้องบ่คิดว่าสามนี่เป็นแปด
ม่วนบ่นี่ดนตรีอย่างนี้ม่วนบ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ติ
มันเปิดประจำเลยเนี่ยน่ะ
เออ แล้วก็อย่างอื่นละม่วนบ่แบบเสียงแคนเสียงกิน
แม่นม่วน
อ่า ม่วน เจ้าแม่เคยลำบ่
มันโดนแล้วข้อยมีแต่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานข้อยบ่ได้ลำเที่ย
โอ้ โอ้ก็อยากให้เจ้าแม่ลำแล้ว อันนี้เจ้าแม่จะกินอะไรได้นี่บัดนี่นายนี่บอกที่บัดนี่ให้ได้แค่สองอย่างนี้นะ
ตอนอย่างนี้มันกินมันแป๊บหนึ่ง
เออ
เพราะว่ามันอยากพออ้ายมันก่อน
หืม
ก็ไอ้
ไอ้เตะ
น้องของมันอะ
ไอ้เตะ
ผู้ใด
เออคนละไอ้
ที่มันล่วงลับไปแล้วอะ
โอ้
ที่ใส่ละ
อยู่นี่ละมาเห็นมันเห็นอ้ายมันมา
อืม
โอ้ลูกชายเรา
มันเห็นอ้ายมันมาก็เลยอยากเล่นน้ำอ้ายมัน
อืมผู้นี้ดิผู้นั่งนี่ดิ
บางทีมันเป็นอ้ายคนที่สองมัน
เป็นไอ้โอ้
มันกำลังแก่อยู่ให้มันแก่แล้ว
เออ
เขียนรถ
ก่อน
โอ้
เขียนรถเล่นน้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาไป
ผู้นั้นได้ล่วงลับไปแล้ว เออ
แม่น
ร่างกายบ่อยู่เหลือแต่วิญญาณ
เหลือแต่วิญญาณมันอยากมันก็อยู่นำ
มาไหมนี่ มาไหมนี่เดี๋ยวนี้
มามันมากับอ้ายมันเนี่ย
โอ้ยมันจะจะย่านเถอะอ่ะเล่นเล่นบานนี่
เปิดตัวหน่อยให้มันนำติล่ะ
อืม เปิดตัวน้อยนั่นไง เปิดละโอ้เปิดให้ดัง
โอ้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 
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
โอ้
โอ
งาน้แล้วบาทนี่พี่น้อง
ว่าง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 
เดี๋ยวข่อยออกกันแป๊บนึง
เอาละบัด อ่า
ข่อยออกกันข้าวนึง
อ่าเปิดไป
เอาสบนมาให้ได้แน่เอารถมาให้ได้แน่
เอารถรถรถ
อืมอืมอืม
เอารถ
รถ
เอารถมาเล่นเอารถมาเล่น
ไอ้ที่เอารถมาให้ได้แน่
เออน้องน้อง
อืมเออ
เล่นกับน้อง
ห้วย
เออ
ว่า
อืม
โอ้เดี๋ยวเรียนรถ
โอ้เป็นแต่ม่วนเว้ยอืม
เออ
มันออกแล้ว
อืม
น้องน้องเขา
นั่นออก
น้องน้องเข้า
น้องมาเรียนกับอ้าย
อัน คนเล็กนี่จะรู้จักเลขวันนี้กุมารนี่กุมารรู้จักเลขบ่
เลข
เออ เลขกุมารเนี่ยครับ เป็นไอ้จุกอยู่บ่ฮะ
บ่บ่ได้เป็นครับบ่ได้เป็น
โอ้บ่ได้เป็นครับ โอ้ยน่าจะเป็นไอ้จุกเนาะบ่อยากอยู่น้ำปูบ่
บ่ครับบ่อยากไปอยากอยู่กับแม่
ไหว
อยากอยู่กับอ้ายบ่อยากไปไส
เอาก็อยู่กับปูนี่ก็มาหาได้อยู่เนาะ
ได้ให้เจ้าเอิ้นข้อย แต่ว่าข้อยอยู่บ่ได้
โอ้
ข้อยคิดฮอดอ้ายข้อย คิดฮอดเอื้อย คิดฮอดอ้าย
แล้วก็อยากให้แม่ลำบากที่อยากอยู่กับเอ้ยกับอ้ายก็ได้อยู่กับแม่เว้ยมันมาแกล้งอ้ายดีขนมบะ
อื
ไม่ได้รถแล้ว
ม
เดี๋ยวก่อน
เอาพี่น้องเอ้ย
จะถามก่อนว่า ถ้าจะอยู่กับเขาเป็นอย่างจึงต้องให้เขาลำบากล่ะจึงเขาได้เป็นอย่างบ่ให้เขาได้
เพื่อเป็นบุคคลนะครับเด้อ
เขาอยากได้น้องเล็กคนเล็กอีกอะ
ไอ้ฟรีดิ
หลาก็อยากมาอยู่หลาก็อยากมาอยู่
เออ เออ มาเนอะมาเนอะ
ยังไม่ฮอดเวลาหลาอยากมา
บ่ ฮอดบ่ฮอดก็จะให้ฮอดนี่ วันนี้มีข้อแม้กันแล้ววันเนี้ย
เห็นว่าเราลุ้นแล้ว
เนาะ
เอาเนี่ย
เอาโอ้
นั่น
ตกใจครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันต้องซื้อคันเล็กด้วยเนี่ย
โอ้มันต้องเอารถเล็กไปเลยแน่นี่
เออมันต้องรถเล็กเลยอย่างนี้
ป้าโทษป้าโทษจะมาตำแห้งป้านนี่
อ่า
โอ
นิดหน่อยนะนิดหน่อย้เนาะนิดหน่อยเนาะ
โอ้
นิดหน่อยเด่นเนาะ
อืม
ข้อยข้อยหนูก็อยากให้ได้อยู่หนูหนู
เออเออ
หนูอยากให้เลขหนูก็คือ คือหกหกหกสอง
ฮะ
สองหกอายุ
มาหาเฮงสองหกด้วยสองหกเนอะ
หืม
คนคนกุมารนี่ให้สองหกเนอะบัน
โอ้สองหก
เอออันนี้ของกุมารนี่บันคนน้อยนี่คนเล็กนี่
โอ้
เฮ้ยแม่นเด้อแม่นแม่นเด้อ
อ่าสองหกเนอะบันนี่
โอ้กุมารกุมารให้สองหก
อ่า อ่าสองหก
โอ้
เอาเอานมมากินแน่นะ
พ่อไปไว้ทางบนนู้นมัน
อันนี้เนี่ยเนี่ยนุ่ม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 
นมนม
นมนมนมเปิดเปิดจอนมบันนี่
เออเออนม
จอไหม
กินกินนมกล่องไหนถามก็
เนาะจิ้มจอ
รุ่นนม
ดิ
อันนี้อันนี้ละนี่ละอันนี้
บ่นมนมมีสองอย่างโอ้
กินนมจืด กินนมจืดบ่กินนม
กินนม โอ้อันนี้นมเปรี้ยวเนี่ย
นี่หน่อยกินนุ่มนี่หน่อยกินนุ่มนั่นหมดแล้วเอ่ะอืม
อันนี้นมบุตร ปูเอาให้
เนี่ยกินนม
อันนี้ปูเอาให้
อืม
ปูดีป่ะ
ดีจ้ะดีดีดี
ปิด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 ก่อน
ปู ปูใกล้สีนี่เราทำเป็นอย่างที่ว่าบ่ม่วนแท้ฮะ
บ่รู้เลากวนตีนซื่อซื่อ
โอ้โหหนักเลยบาดเลยโอ้อ่า
ดักกันละ
กูมารแบบอัดสักบาทหนึ่งนะ
ข้อยขี้คออยู่ข้อยขี้คอเลาเลาปวดคอถามเลาเบิ่งติล่ะ
อัดท้องเลย เออ
ข้อยก็ขี้คอเลาประจำล่ะถ้าข้อยมา
เออ
อย่าล้างให้แน่ล้างเสร็จล้างเนาะ
เออ หลังก็เจ็บอยู่นั่นม่วนน่ะ
อืม ที่แขนผมเนี่ย
อย่าให้แม่ลำบากที่กุมารเลยอ่ะอยากมาผุดมาเกิดก็มาเกิดกับแม่อีกนะ
เลาก็อยากให้
ปู่อยากให้มาเกิดอยู่เดี๋ยวนี้
จักยามใดล่ะครับบ่รู้คือกัน
เอาก็จะเอาของให้ไปอยู่นี่จะให้มาเกิดนะเนี่ย
บอกเลยมันถือว่าที่
อ่ามีของที่จะให้ผูกข้อต่อแขนได้รับรองต้องมาเกิดได้ ได้บ่จะเอาเบี้ยแก้ใส่ให้นี่ แก้หมดทุกอย่างเลย
เบี้ยกิเบี้ยแก้มันเป็นแนวใดบาดนี้
นะบ่เคยเห็นเลยเบี้ยแก้บ่อยากเบิ่งบ่
เบี้ยแก้มันเป็นแนวใดมันเป็นคือตุ๊กตาบ่
บ่เหลียวเป็นอย่างตุ๊กตานั่นเนาะเบี้ยแก้ หินไหลนู่นแล้ว
เอารถมันลงไป เปิดเที่ยง
แล้วแล้วก็กุมารก็ได้มาเกิด มาบ่
มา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 
มาเนาะ
อยากได้ อยากมาอยู่กับแม่
เออ อ่า มาอยู่กับแม่จะเอา นี่นะกุมารเนี่ยมาเกิดอ่าแต่ว่าจะบอกให้ปู่ศรีมาปู่ศรีเนี่ยมาจัดการให้หมดทุกอย่างก่อนอ่าทั้งขันเชิญ ทั้งขันใบสี
น้ำแดงบ่
เอาผสมกินนะ
ฮะ
ส่ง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 
ส้ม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 
บอกบอกบอกแล้วบอกแล้วบอกกันเร็ว
เขาเรียกว่าเบี้ยแก้
บอกกันเร็ว
ถ้าผูกข้อต่อแขนผู้ใดอยู่ข้อผู้ใด ผู้นั้นปรารถนาอะไรก็จะได้ จะบ่มีแนวมาคัดมาขวาง หินไหลนี่ก็ป้องกันได้หมด ฟังอยู่บ่นะกุมาร ฟังปู่บ่เนี่ย
มีซื้ออยู่ครับ
โอ
เออน่าบอบ้อกเนาะเออโอ้ยนี่แหละอยากฟัง
มีซื้อ
มีซื้ออยู่
นี่แหละชื่อว่าเช่นไรเนาะเนาะนี่
ซื้อเร็ว
ริว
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 น้องริว
น้องริว
แม่ครับคือน้องริว
น้องริว โอ้น้องริว
ไอ้คิมก็ยังจาก
โอ้ไอ้ชิมก็รู้จัก
น่ะคิมก็บอบอกเนาะคิมหันดูดูนี่ก็ได้
บ่ได้ละ
บ่รู้เนาะ
ผมเอาเปียงแจกเปียงออก
เอา ปอกกาแปะเปียงดีๆที่ลูกอ๋อ
จะได้เปียง
อืม
เร็วเห็นเร็ว
เอาให้น้องอย่างไรอ๋อเขาฮักน้องหมดน่ะฮะ
ผม
คิมส้มอ่า
กินมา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 กินกิน
กิน อ่าเปิดเออ
เนื้อหวานกินกันเลยเดี๋ยวสมเทหวานเนาะสมตัวตัวหวานเนาะ
อืม
ยาส
เอาไปมาสิมไม่ได้
เหียนเป็นให้
ไม่เดียว
เนาะเจ็ดหกสามเนาะพี่น้องเด้อครับเจ็ดศูนย์น้อง
อืม น้องเลี้ยวเนี่ย
น้องริวให้สองหก
สองหก
สองหกได้อพี่น้องเด้อ
แต่จะบอกเป็นเก้าสองเอวบอกสองหกเลย
อื ม
เออ ถ้าเก้าสองไอ้ถูกใจปู่อยู่
โนปูมักเก้าสอง
มาเก้าสอง
ถามถามถาม
เออถ้าน้องริวให้สองหก
อืม
ตัวเดียวกันได้อพี่น้องเด้อ
ปู่ปู่
อ่า
แต่แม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 ่ใหญ่บอกว่าหกมันก็คือเก่าเด้ล่ะ
มักเก้าสอง โอ้
อืม
แม่ใหญ่บอกว่า
โอ้แม่นนะอ่าแม่นแม่นยายว่างั้นแหละยายกินเฮียนเรา
แม่ใหญ่บอกว่ามันเป็นหกก็คือคือเก่าอยู่
อืม
แต่ว่าแล้วแต่สิซื้อเอาแล้วแต่เราสิมัก
โอ้บ่ได้ถามถามเร็วก็ได้เนาะอัน
ว่า
มีหมู่หลายบ่อยู่นั่น ที่นั้นสัก
สามสี่คน
สามสี่คนโอ้ทำไมอยู่หลายแท้
เลาเป็นเป็นแม่แม่ม่าย
เป็นแม่ไม้
ลูกแบบว่าเมียผัวเลาปะแล้วก็เลาฆ่าตัวตายจั่งซี้นะ
อืม
หนูก็อยู่นั่นหนูก็อยู่กับแม่กับพ่ออยู่จั่งซั้นล่ะ
อืมอืม โอ้
หนูก็อยู่นำเลา
อืม
อยู่กับเอื้อย แบบว่าล่วงลับแล้วไปแล้วอยู่นำกันนี่แหละ
เออเออโอ้ไปบานนี้
อืม
อันเดียวเอ้ย ปู่จะขอให้เดียวพักผ่อนกันเนอะเพราะนี่นะถ้ามีอย่างสั่งก็สั่งไว้ บริวารทั้งหลายนี่ก็ต้องการให้แม่ของล่างนี่พักผ่อน แม่ของริ้วนี่พักผ่อนก่อน เนาะไว้โอกาสหน้าจะเชิญมาใหม่เนอะต้องมา
ค่ะ
เดี๋ยวจะจุดธูปเอิ้นเอาหรอกอ่ะอ่ะนิมนต์นิมนต์นิมนต์ออกก่อนอ่ะพักผ่อนถอดถอยไปคัสสะอิมุมหิโอกาเสติถาหิทัตถะ เชิญเจ้าค่ะ มาดีไปดี อยู่ดีมีสุข
นี่นี่นี่ให้มันให้มันให้มัน
อยู่มีชัยไปมีโชคเนอะ
ให้มัน
จั่งใดต่อ
เออ ก็จะเชิญพักผ่อนกันละอยากให้ร่างพักผ่อนเพราะเดินทางไกลนั่งรถ เออเหนื่อยหลายละ นั่งรถทางไกลเนาะนั่นแหละ ถ้าเข้ามานี่ก็อาจจะได้ไปอยู่หรอก
อืม
อืม
ตามนั้นล่ะที่เคยบอกหั้นแหละ
อืม จะไปถูกบ่เนาะนี่ฮะ
พ่อใหญ่ก็สิพาไปก็ได้ดอก
เออเออเออ
เลารู้จักเบิดอะ
เออเออ
ปลาขี้เลาหมดแถวนั้น
โอ้อันนี้เป็นยายแล้วเว้ยบ่แม่นกุมารแล้วเว้ย
ปลาขี้เลาหมด
เปลี่ยนอะไรเนี่ย
เออ
แถวนั้น
อันนี้เป็นยายแล้วบัดนี้อืม
ปลาขี้เลา
อ่ะเชิญก่อนเนอะแม่เอ้ยเออมาแค่นี้ก็ดีใจละ แต่คราวหน้าก็จะให้มาคือเก่า
เดี๋ยวข้อยบอกอย่างหนึ่งคือซื้อเอาเด้อ
เออ
เจ็ดหกสาม
เจ็ด
เจ็ดหกสามโอ้เราเน้น
หกสาม
เน้น
โอ้เน้นตัวนี้เนาะยาเนาะ
เราเป็นห่วงอ่ะ
ลองซื้อเบิ่ง
อ่ะลองซื้อเบิ้ง
นั่นล่ะ ขอกันนี้เถอะ
ซื้อน้อยถูกน้อย ซื้อหลายถูกหลาย
แมน เพราะว่า
บ่ซื้อบ่ถูกซะเลย
ลูกหลานข่อยก็เมื่อยแล้วตอนนี้
อ่ะไม่ละเดินทางไกลเนาะอ่ะอ่ะขออัญเชิญเนอะเชิญพักผ่อน อ่ะดึงขาแขนออกสิโอ้อันนี้ก็ได้เนาะ
เจ็ดหกสามเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นเอ่อแม่ย่าสินเฮียนเพิ่น
เออ คนอื่นก็บ่กล้าไปจับเนาะจะ
ย่า
เบอ
ย่าสินเฮีย
นวดนวด
ได้โคม
นเพิ่น
นวด
เจ็บ โอ้โห
โอ้โอ้โอ้พี่น้องอ่ะตามนี้นะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ
แกล้งลูกสาวเว้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับนวดดีๆดิ
อ่าขอให้มีโชคมีชัยเจ็ดหก
นวด
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆแล้วเลย
สาม
นวดเด้นวด
ฮะไหนนี่
เจ็ดหกสาม
เด้นวดคนละขา
ไอ้มาขวดเด้ไอ้มาขวด
นะครับเนาะ
ที่ดิน
แล้วกูเตะ
สวัสดีครับ
อืมบ่